โครงกระดูกทั้งห้าตัวเต้นอยู่บนหลุมศพ ตัวหนึ่งล้มและหัวแตกโพละและแม่มดจึงเรียกซอมบี้มาและซอมบี้พูดว่า
ห้ามให้โครงกระดูกเต้นที่บนหลุมศพ
โครงกระดูกทั้งสี่ตัวเต้นอยู่บนหลุมศพ ตัวหนึ่งล้มและหัวแตกโพละและแม่มดจึงเรียกซอมบี้มาและซอมบี้พูดว่า
หยุด ห้ามเต้นรำ
โครงกระดูกทั้งสามตัวเต้นอยู่บนหลุมศพ ตัวหนึ่งล้มและหัวแตกโพละและแม่มดจึงเรียกซอมบี้มาและซอมบี้พูดว่า
ห้ามให้โครงกระดูกเต้นที่บนหลุมศพ
โครงกระดูกทั้งสองตัวเต้นอยู่บนหลุมศพ ตัวหนึ่งล้มและหัวแตกโพละและแม่มดจึงเรียกซอมบี้มาและซอมบี้พูดว่า
ห้ามเด็ดขาดพวกโครงกระดูก
โครงกระดูกแค่ตัวเดียวเต้นอยู่บนหลุมศพ มันเกิดล้มและหัวแตกโพละและแม่มดจึงเรียกซอมบี้มาและซอมบี้พูดว่า
เอาสิพวกโครงกระดูกเต้นบนหลุมศพเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ในกิจกรรมสร้างสรรค์พบกับคุณครูแอมเช่นเคยนะคะ ไหนเด็กๆ ลืมกันหรือยัง สวัสดีแบบโรงเรียนกรุณาศึกษาของเรา เด็กๆอย่าลืมนะคะ เรามาทบทวนนะคะ เท้าชิดมือพนมก้มศีรษะ สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้คุณครูมีกิจกรรม ก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์ที่คุณครูให้ไปในซองการบ้าน มีทั้งหมด 3 แผ่นนะคะ มันจะมีแผ่นแรกก็คือตัวนี้เราเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาก็คือตัวนี้นะคะ เป็นแผ่นใบงาน แล้วก็ในใบนี้เขาบอกว่าให้เราตกแต่งโครงกระดูกให้สวยงามด้วยสำลีนะคะ ก็คือมีตัวนี้ แล้วก็กาวนะคะ เราจะเอามาแปะติดกับตัวโครงกระดูกนี้ แล้วก็เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่าเป็นของใครบ้างนำกลับมาส่งคุณครูในซองการบ้านเหมือนเดิม ค่ะ แล้วเราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงบ้างนะคะ
นี้เราจะใช้กาวทาลงไปบนภาพโครงกระดูกมนุษย์ตรงนี้นะคะทาให้ทั่วๆนะคะทาให้หมดเลย ตัวนี้เขาจะให้เราสังเกตนะคะ ให้เด็กๆสังเกตว่าโครงกระดูกตรงมือเป็นยังไงบ้าง ตรงแขนเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เราจะได้รู้จักลักษณะภายในที่มันอยู่ในร่างกายของเรา มันเป็นลักษณะยังไงบ้าง มีตรงไหนอันใหญ่อันเล็กบ้างนะคะ เด็กๆก็ค่อยๆดูสังเกตดูแต่ละส่วนของร่างกายมนุษย์นะคะ ว่าเป็นยังไงกระดูกของขาเป็นยังไงอันใหญ่หรืออันเล็กนะคะ มันก็จะขนาดเท่าตัวเรา ก็จะเล็กจากที่เรามองเห็นผ่านแขนนะคะ เพราะว่ามีหนังมีเนื้อหุ้มอยู่ อันนี้คือเป็นภาพภายใน เสร็จแล้วเราก็ใช้สำลีนะคะ มาแปะตามอันนี้กระโหลกศีรษะ อันนี้กระดูกไหล่ กระดูกไหล่ซี่ซ้ายซี่ขวานะคะ ไหล่แขนท่อนด้านบน แล้วก็แขนด้านล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นนิ้วมือ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ฝึกสังเกตไปด้วยนะคะ ว่ากระดูกเป็นยังไงบ้างที่อยู่ข้างในร่างกายของเรา ตัวนี้ก็จะเป็นกระดูกซี่โครงนะคะ ซี่โครง อันนี้เป็นกระดูกเชิงกราน กระดูกสะโพกนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นส่วนที่เรานั่งอยู่ตรงก้นนะคะ แล้วก็มีขา เป็นขาลงมา ขาด้านบน ขาด้านล่าง แล้วก็จะเป็นเท้า เท้าของเราก็จะมีกระดูกเหมือนกันนะคะ อวัยวะในร่างกายของเราเราก็ฝึกสังเกตไปเรื่อยๆนะคะ ได้ แล้วก็อันสุดท้ายคือกระดูกสันหลังตัวนี้ที่อยู่ด้านหลัง
เสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ เขียนชื่อแล้วก็ชั้นนะคะนำ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้า 23 23 ก็คือเลข 2 กับเลข 3 ก็เด็กๆก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเราเขาบอกว่าไงเอ่ยก็คือให้เด็กๆประกอบโครงกระดูกนี้ด้วยการระบายสี ตัดตามรอยปะแล้วนำมาติดตามรูปโครงกระดูกตรงนี้นะคะ เด็กๆก็คือให้เด็กๆระบายสีฝั่งด้านนี้นะคะ ที่เป็นโครงกระดูกที่ไม่ได้เรียงนะคะ ตามนี้เด็กๆใช้สีจะเป็น ดินสอสีสีเทียนหรือสีอะไรก็ได้นะคะ ระบายให้สวยงามเลยตามใจเด็กๆเลย อย่างเช่น ตรงโครงกระดูกตรงศีรษะนี้คุณครูระบายเป็นสีฟ้านะคะ ระบายเป็นสีฟ้า ระบายให้สวยงามนะคะ ตัวนี้ระบายเสร็จแล้ว เด็กๆก็ใช้กรรไกรนะคะ ใช้กรรไกรตรงนี้ให้ผู้ปกครองนะคะ อยู่ข้างๆนะคะ หรือไม่ใครที่ยังไม่ถนัดก็ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ตัดแล้วมาแปะตรงชิ้นส่วนตามนี้นะคะ แล้วก็เด็กๆก็ใช้กาวนะคะ อย่าลืมกาวมาแปะนะคะ แปะตรงนี้ทำเสร็จแล้วมันก็จะได้เป็นชิ้นส่วน ตามนี้ชิ้นส่วนที่มันเป็นลักษณะอย่างนี้ก็เอามาแปะตรงนี้นะคะ เป็นแขนก็แปะตรงแขน เป็นขา ขาชิ้นข้างล่างข้างบนก็แปะตามนี้นะคะ เด็กๆแปะได้เลยนะคะ แล้วก็ เอาภาพที่แปะได้แล้วนำกลับมาส่งคุณครู เขียนชื่อชั้นนะคะ แล้วกลับมาส่งคุณครูในซองการบ้านเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ให้นำกลับมาเป็นแผ่นนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เด็กๆฝึกทุกวันนะคะ จะได้ไม่ลืมนะคะ ค่ะสำหรับใบงานใบสุดท้าย อันนี้ใบสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ก็จะมีตัวนี้หมายเลข 24 นะคะ หน้าที่ 24 คือเลข 2 กับเลข 4 ตัวนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆช่วยระบายสีตามหมายเลขที่กำหนดนะคะ เด็กๆมาดูหมายเลข 1 นะคะ หมายเลข 1 เขาบอกว่าให้ใส่สีแดง หมายเลข 2 ใช้สีเหลือง หมายเลข 3 ใช้สีฟ้า หมายเลข 4 ใช้สีเขียว หมายเลข 5 ใช้สีชมพูนะคะ เด็กๆก็มาหาดูว่า ตามดูให้เจอนะคะ มีที่เมฆเป็นหมายเลขอะไรก็ระบายสีตามหมายเลขนะคะ เช่นเมฆหมายเลข 3 นะคะ เราก็จะใช้สีฟ้า แล้วก็มีตัวที่อยู่บนเสื้อของผู้ชายเป็นหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งก็คือสีแดง สีแดงตัวนี้เราก็ระบายเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็หมายเลข 2 อยู่บนข้างหลังอะไรเอ่ยสัตว์ตัวนี้คืออะไรนะคะ เป็นกระรอกใช่ไหมคะ กระรอกเราก็ระบายสีเหลืองนะคะ แล้วก็หมายเลข 5 อยู่บนเสื้อของเด็กผู้หญิง ก็คือสีชมพูเราก็ระบาย อันนี้สีแดง นี่สีชมพู อ๋อ อีกอันนึงก็คือใบไม้นะคะ หมายเลข 4 เราก็ระบายสีเขียวลงไป ระบายจนเสร็จทุกหมายเลขแล้ว เด็กๆก็เป็นอันว่าเสร็จ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมเขียน ชื่อแล้วก็ชั้นให้คุณครูนะคะนำกลับมาส่งในซองการบ้านเหมือนเดิม ทั้งหมดสัปดาห์นี้ก็คือมีใบงานสร้างสรรค์ทั้งหมดมี 3 แผ่นนะคะ ก็จะมีใบที่ 1 ที่ใช้เป็นโครงกระดูกติดกับสำลีนะคะ ใบงานที่ 2 ก็คือเป็นโครงกระดูกเช่นกัน แต่ว่าตัดแล้วมาแปะนะคะ ประกอบให้สมบูรณ์และใบงานนี้ก็คือใบงานสุดท้ายเด็กๆ อย่าลืมไปทำกันนะคะ คุณครูรอตรวจผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย